โมเมนต์ดีๆอันนี้คือโมเมนต์ดีๆครับ ตรงนี้ โอ้ยเท่ามาเลยพี่น้องเอ้ยนะ
ค่ะส่งลูกไปโรงเรียนนะ
นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับเหมือนเนื้อไม้เลย เหมือนเนื้อไม้เลย
ดูดน้ำนัวๆเลย
ขออนุญาตใช้มือนะครับ เพื่อให้ดูว่ามัน นี่ โมเมนต์โมเมนต์ อันนี้คือโมเมนต์ ปึ๊บ เท่าหมดละ
มันหมุนได้เสือของอีก
เท่าหมดละมึงเนี่ย โอ้ยเสียดายดิ เฮ้ยเสียดายดิ โมเมนต์ดีๆอันนี้คือโมเมนต์ดีๆครับ ตรงนี้ โอ้ยเท่ามาเลยพี่น้องเอ้ยนะ
ค่ะส่งลูกไปโรงเรียนนะ
ค่า ค่าส่งลูกไปโรงเรียนเมื่อวานนี่บัดค่าการค่าเดี๋ยวไปตลาด ไปขายของ วันนี้มาเขาเอาจนเท่ามาแล้วนะ โมเมนต์ดีๆ เราซะก่อนได้นี่เราสปอร์มันออก นั่งเอาไปเจือนเย็นๆเลย อืม โอ้ ขอบอกว่า เฮ็ดอยู่สูงครับพี่น้อง มือเนี่ยเท่าพอดีเปื่อยเมื่อ โอ้ย เอา กลับกล้องเลย
แสดงว่าแห้งพื้นแห้งได้นี่นะ
เนี่ยแล้วเนี่ย
มันขึ้นมามีหอดนี่เลยเสือมันเสือมือ
เท่ามาละเปื่อย
เปื่อยกันเอา
มืออื่นก็เปื่อย
อันเลยยังแข็งอยู่เอาเลย
นะเปื่อยนี่เปื่อย
อันเลยยังแข็งอยู่เอาเลย ยอนดู
โอ้ย แถวนั้นนะแม่นเมดแถวนั้นนะ แต่เบื่อไม้แตะๆนะแม่นเมด เมื่อวานนี้พอดี กับเมื่อคืนนี้
งามเนาะ
เมื่อนี้เท่ามาละอยู่สูงอยู่สูงขึ้นโอ้ย มันจะตาย กดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์ เมื่อยอากลาก แบบนี้เถอะคือเราแข็งอยู่แบบนี้เถอะ โอ้ย ตีนทบโปมือมึงเนี่ย นะ ตีนทบโปมือเนี่ย
ใหญ่หลาย
แบบนี้เป็นแข็งอยู่แบบนี้นะ คนขึ้นมามีฮอด สูงสูงพิลึก
โตตรงแน่พอมัน โอ้ยเหม็นยาดอกสูงเม็ด
เต็มละ
ถุงเนี่ย
เต็มละ
เอาถุง เอาถุงสบายอยู่เอามาโอ้ยมันจะขอถุงไอ้ยาแล้ว คืออยู่เดี๋ยวเบิ่งถุงมันอยู่ของเนาะ
ถุงน้อยๆนึงวันนี้ เต็มละ แกซื้อ ซื้อซื้อนี่นะ ซื้อห่อเอาวันนี้นะ ยุงกัดกระยามัน
คุยจมลงคลิปเลย ฮะ
<laughs>
คุยจมลงคลิปเลยนะแต่
จมอยู่
แต่เราไม่ได้คำว่าเนาะ
จมอยู่ จมอยู่นี่ละนะเต็มคลองแล้วนะ ถุงกะน้อยๆนะ แกซื้อ ซื้อซื้อนี่นะ เก็บบัดนี้ วันนี้เต็ม เต็มซื้อนี้เลยบัดนี้ แก้ทรงแล้วบัดนี้ อะไรซื้อ อะไรแก้ทรงได้บัดนี้ ยางลงทงลงทงลงเลยบัดนี้ ตรงเลงตรงเลงลงผู้ได้บัดนี้
เกทรงหาเพชรเหรอ
<laughs> ยุ่งหามนั่นแหละ เอา โอ้ยเท่าเมื่อที่ไหนดิ เฮ้ย เอา ไปแกงกินตีนมันก็เอา เดี๋ยวฉีกให้ดู อันนี้คือเห็ดตาบใหญ่ครับเบิ่งว่ามัน ดูซิว่ามันจะกินยังไงครับนี่ฉีก
หมออันนี้เนี่ยมันมีแสบจะปาบเหลืองน้ำก่อนนะตูดน้ำโนโน่
ให้ดูนี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับเหมือนเนื้อไม้เลย เหมือนเนื้อไม้เลย
ตูดน้ำโนโน่เลย
ขออนุญาตใช้มือนะครับ เพื่อให้ดูว่ามันนี่
สูตรเขา